สวัสดีค่ะ ตอนนี้อ้อมอยู่ที่โครงการ ซันชายน์วิลเลจ By Park Residence at โกเตงค่ะ เป็นหมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่บนเนื้อที่ ห้าสิบ ไร่ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ยูนิตค่ะ จะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ วันนี้อ้อมจะพามาชมในส่วนของบ้านเดี่ยวชั้นเดียว เนื้อที่เริ่มต้น หกสิบ ตารางวากันก่อนค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้อ้อมก็อยู่ในส่วนของบ้านตัวอย่างในบ้านเดี่ยวชั้นเดียวขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะคะว่าตัวบ้านเนี่ยมีอะไรพิเศษหรือมีอะไรที่อ้อมสามารถแนะนำทุกคนได้บ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของบ้านตัวนี้นะคะ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตรค่ะ บ้านแต่ละห้องแต่ละสัดส่วนแยกได้อย่างลงตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห้องรับแขก ห้องทานข้าว ห้องครัว หรือพื้นที่ในส่วนของห้องนอนค่ะ ห้องนอนที่นี่ถ้าหลายๆคนเคยชมบ้านมาแล้ว ฟังก์ชันบ้านเดี่ยวที่ทุกคนเคยเห็น ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตร แต่หลังนี้ให้ได้มากกว่าค่ะ เพราะว่าในส่วนของพื้นที่ของทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร รวมพื้นที่จอดรถและพื้นที่ซักล้าง บอกได้เลยว่าบ้านไม่มีพื้นที่ตรงไหนที่รู้สึกว่าเล็กหรืออึดอัดเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ห้องรับแขกที่อยากจะบอกเลยว่าหลายๆโครงการอาจจะเน้นในพื้นที่ในส่วนของห้องนอนหรือห้องครัว แต่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่ไหน บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามาก เพราะในส่วนของห้องโถงค่ะ ขนาด สี่จุดห้า เมตร ลึกถึง สิบเอ็ด เมตร กว้างมาก สามารถแยกสัดส่วนในส่วนของพื้นที่ห้องรับแขก ห้องอเนกประสงค์ หรือเป็นห้องรับประทานอาหาร หรือห้องครัวเพิ่มได้ ต่อไปจะเป็นในส่วนของห้องนอนใหญ่ค่ะ ห้องนอนใหญ่ขนาด สี่จุดห้า คูณ สามจุดห้า เมตรค่ะ ห้องนอนจะอยู่ทางด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ติดกับพื้นที่จอดรถ ซึ่งตัวดีไซน์ของตัวห้องอะค่ะ จะมีในส่วนของหน้าต่างที่สามารถเปิดบานสไลด์ได้ทั้งสองข้าง เพื่อจะทำให้มองเห็นพื้นที่ในส่วนของหน้าบ้านและพื้นที่สวนด้านข้าง ดูในส่วนของห้องน้ำในห้องนอนใหญ่กันนะคะ ห้องน้ำถือว่าจัดวางได้อย่างลงตัวเลยนะคะ ไม่ว่าในส่วนของอ่างล้างหน้า อ่างล้างมือ สุขภัณฑ์ พื้นที่อาบน้ำแยกสัดส่วนในโซนแห้งโซนเปียกได้อย่างดี อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่อีกห้องหนึ่งค่ะ ขนาด สามจุดเก้า คูณ สามจุดห้า ตรงนี้จะเป็นในส่วนของพื้นที่หน้าต่างที่สามารถมองเห็นไปในสวนของโครงการแล้วก็พื้นที่จอดรถ นอกจากห้องนอนนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนอนหนึ่ง ดีไซน์ขนาดไม่ต่างกันเลย พื้นที่ใช้สอยของแต่ละห้องอะค่ะ การจัดวางไม่ว่าจะเป็นวางเตียง หรือการบิ้วตู้เสื้อผ้าหรือมุมหรือโต๊ะทำงาน ห้องนอนแต่ละห้องนอนจัดวางได้อย่างดี ครบแล้วในส่วนของห้องนอน เดี๋ยวให้ดูห้องน้ำแขกอีกห้องหนึ่งก่อนละกันค่ะ ในส่วนของห้องน้ำแขกเหมือนที่อ้อมบอกไปอะค่ะ ระบบน้ำจะเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นเหมือนโรงแรมห้าดาว เพราะฉะนั้นทุกพื้นที่หรือการใช้ของแต่ละสัดส่วนก็คือได้ใช้เหมือนกันทั้งหมด ต่อไปเป็นในส่วนของห้องครัวค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ ในส่วนของห้องครัวค่ะ จะเป็นขนาด สามจุดห้าคูณหนึ่งจุดแปด ซึ่งในส่วนของบ้านตัวอย่างเนี่ยค่ะ จะมีการออกแบบชุดห้องครัวไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนนี้ถ้าลูกค้าสนใจหรือขอเป็นโปรโมชั่น เปิดตัวโครงการในส่วนของขอแบบบิวในส่วนของห้องครัวแบบนี้ก็สามารถทำได้นะคะ ซึ่งฟังก์ชันในส่วนของห้องครัวตรงนี้ที่ออกแบบมาเนี่ยพร้อมใช้งานมากเลย คือลูกค้าแทบจะไม่ต้องต่อเติมอะไรเพิ่มหรือปรับปรุงตรงไหนเลย เพราะว่าในส่วนของพื้นที่ล้างจานล้างมือหรือในส่วนของพวกโซนร้อนที่จะเป็นทำอาหารปรุงอาหารก็จะมีในส่วนของเตาเครื่องดูดควันมีให้เรียบร้อยและที่สำคัญหน้าต่างด้านข้างก็ยังสามารถช่วยระบายกลิ่นได้ ถัดออกมาจากห้องครัวค่ะ พื้นที่ก็จะเป็นสเต็ปเดียวกันเลย ที่สำคัญของหลังนี้ก็จะมีในส่วนของประตูด้านข้างออกไปยังพื้นที่สวนของบ้าน ซึ่งสามารถรับลมเข้ามาในตัวบ้านได้เลย ค่ะ หลังจากที่ชมบ้านไปแล้วเป็นไงบ้างคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของที่ตั้งของโครงการกันบ้างค่ะ โครงการตั้งอยู่ที่ถนนโกเตงดอนเกลี้ยงเข้าซอยมาประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ โครงการอยู่ทางขวามือค่ะ ติดกับปั๊มเอสโซ เนื่องจากโครงการตั้งอยู่บนเนินเขาค่ะ ลูกบ้านสามารถรับสัมผัสกับธรรมชาติ ได้รับลมเย็นตลอดทั้งวันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวิวแบบพาโนรามาได้รับชมเมืองสุราษฎร์แทบจะทั้งเมืองเลยก็ว่าได้ ในส่วนของการเดินทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนานาชาติ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบ นาที เซ็นทรัล เทสโก้โลตัส หรือไม่ว่าจะเป็นโฮมโปร ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ ห้า นาทีเองค่ะ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า สอง เก้า สาม ห้า หก สอง ค่ะ หรือติดต่อผ่านทาง Facebook Phaaom wink แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามช่อง YouTube ของอ้อมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ